สวัสดีครับ ผมก๊อฟชัชวาลนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง หัวข้อที่มีคนค้นหาใน Google เยอะเหมือนกันนะครับคำว่าทำงานผ่านเน็ตได้เงินจริงไหมนะครับ วันนี้ผม มาจะมาบอกทุกคนว่าทำงานผ่านเน็ตได้เงินจริงครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาชวนใครทำงานผ่านเน็ต หรือไม่ได้มาบอกใครว่าอย่าทำงานผ่านเน็ต วันนี้ครับ ผมมาเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยที่ดูคลิปนี้นะครับได้ แยกแยะออกว่าทำงานผ่านเน็ตทุกวันนี้นะครับ มันมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ นะครับ แบบที่หนึ่งคือพวกที่ทำเว็บนะครับทำเว็บข่าวข้อมูลต่างๆ หรือว่าเว็บขายของหรือว่าเว็บเฉพาะทางต่างๆนะครับ แล้วกลุ่มที่สองคือ เป็นธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ซึ่งเขา ก็พูดได้ว่าเขาบอกว่าเขาทำงานผ่านเน็ตเหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้ครับผมจะมาแยกย่อยในแต่ละส่วนให้คุณได้เห็นนะครับ แบบที่หนึ่งครับทำงาน อ่าก็คือทำงานผ่านเน็ตก็คือที่เป็นรูปแบบ ทำเว็บไซต์นะครับ คนที่ทำเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีรายได้เข้ามาอยู่ประมาณสี่ทางด้วยกันนะครับ ทางที่หนึ่งคือ ทำเว็บขึ้นมาปั๊บมีคนเข้าเยอะๆเนี่ย เขาจะได้เงินจากค่าโฆษณาของพื้นที่อย่างเช่นเว็บนี้นะฮะ เว็บนี้ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันลองอ่านดูแล้วกันนะครับเนี่ยเว็บนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที เป็นเรื่องเฉพาะทางข้อมูลข่าวสาร เวลาเขาทำเว็บปั๊บมีคนเข้ามาเยอะเนี่ย พวกพื้นที่เหล่านี้ เขาก็จะมี ค่าขึ้นมาทันทีก็คือด้วย traffic ที่คนเข้ามาเยอะๆนะครับเขาก็จะมีรายได้ส่วนนี้ หรือ คุณทำเว็บขึ้นมาเสร็จปั๊บแล้วคุณไปเป็น partner กับ Google ซึ่งจะเรียกว่า Google AdSense นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโฆษณาคล้ายกับกลุ่มบริเวณนี้ครับ แต่ว่าเขาจะจ่ายค่าโฆษณาเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ หรืองานผ่านเน็ตที่เกี่ยวกับเว็บอีกแบบหนึ่งคือการเป็นนายหน้าออนไลน์ หรือที่เรียกกันว่า Affiliate Program นะครับ อย่างเช่นเว็บนี้ครับ เว็บ Lazada ทุกคนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมานะครับ เลื่อนเข้ามาข้างล่างครับ คุณจะเห็นคำว่า Affiliate Program นะครับ ตรงนี้ครับ เขาเปิดโอกาสให้คนใครก็ได้ครับที่ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นไปสมัครเป็น partner กับเขา แล้วเอาของมาขายผ่านวิธีต่างๆ ผ่าน Facebook ผ่าน หน้าเว็บของเราเองอะไรต่างๆนะครับ เมื่อขายของได้เขาจะจ่ายให้คุณในราคาในจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย นะครับ นี่ก็เป็นการทำงานผ่านเน็ตที่เป็นการผ่านเน็ตจริงๆ ตั้งแต่สมัยที่มียุคเริ่มต้นที่มี อีคอมเมิร์ซเข้ามา หรือว่าที่มี Google เริ่มดังเข้ามานะครับ แล้วส่วนที่สองที่ผมพูดเกริ่นไว้ก็คือธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ครับ ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยคุณจะเห็นว่ามีโฆษณามากมายที่ประกาศว่าทำงานผ่านเน็ตได้เงินจริงอาทิตย์ละ สี่พัน เดือนละแสน เดือนละ สองแสน ก็ว่ากันไป ตรงนั้นครับทำงานผ่านเน็ตของเขาก็คือ เมื่อเขาโฆษณาเสร็จปั๊บคุณสนใจคุณเข้าไปสมัคร แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะมีเก็บค่าสมาชิกกับคุณ ซึ่งตรงนั้นเขาไม่ได้ไปปันผลนะฮะ เงินปันผลของแต่ละคนเนี่ย จะมาจากค่าสินค้าและบริการซึ่งเป็นกำไร แล้วเขาจะมาแบ่งเป็นสัดส่วนเป็นแบบ สองฝั่งไบนารี่หรือว่าเป็นแบบกระจายตัวก็ว่ากันไป นั่นคือการเอากำไรจาก ข้างล่างแล้วแบ่งสรรปันส่วนขึ้นมา เขาเรียกว่าธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ซึ่งหน้าที่ของคุณเมื่อคุณสมัครปั๊บคุณก็ต้องทำก็คือไปประกาศผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วหาคนมาสมัครต่อกับคุณ วันนี้ผมอยากให้เข้าใจว่ามันมีสองรูปแบบด้วยกัน และให้คุณทำความเข้าใจว่า เมื่อสองรูปแบบเนี้ย มันได้เงินจริง แต่คุณต้องดูให้ดีว่ามันเป็นธุรกิจอะไรกันแน่ ขอบคุณครับ